สวัสดีครับเพื่อนๆชาว triple 8 หรือติ่งสายชิวทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมมารีวิวรถคันหนึ่ง นะ เป็นรถที่เอาไว้ใช้งานในร้าน ก็ซื้อมาใช้งานนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็ว่าจะชวนพวกเพื่อนๆนะมาร่วมแต่งด้วยกัน มาเป็นคอนเทนต์ที่ว่า แต่งรถด้วยกันแต่งไปด้วยกันจนรถคันนี้จะสวย นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะว่าเป็นรถ รุ่นอะไรประเภทอะไร นี่เลยครับ นี่คือรถ อินเตอร์เจ็ต รุ่นฟอร์มูล่ามันเป็นปีอินเตอร์เจ็ตหน้ามันจะเหมือน Ducati มากเลยนะครับเป็น ทรงคล้ายๆ1098ไฟถ้าเปิดมันก็จะเหมือน899เลยมี LED เส้นข้างบน แต่ของ899เป็นไฟ LED ข้างล่าง ครับผมอันนี้ก็เป็นรถ <coughs> สภาพมือสองรถรุ่นนี้ออกมานานแล้ว หลายหลายปีแล้วครับ 4-5 ปีได้แล้ว ผมไปได้มือสองมา ไว้ขี่ในร้านเพราะดีม ที่พี่โอมาลองยกล้อเนี่ย ตอนนี้คือพัง <laughs> แล้วก็รอการซ่อมแล้วประกอบ คือเละพอตัว นะครับก็เลยต้องหารถคันนี้มา เพื่อใช้ขี่ซื้ออะไรในร้านนะครับ ตอนนี้รถในร้านก็รอ 4-5 คัน มีคันหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 5-6 คันได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามาดูคันนี้ดีกว่า นี่ Interjet Formula นะครับหน้าจอมันเป็นดิจิตอล นี่หน้าจอดิจิตอล เครื่อง 125 ซีซี ระบบเป็นคาบูครับผม ถ้าได้หัวฉีดน่าจะดีเลยนะเนี่ยแต่ทรงมันสวยไง ผมชอบทรงมันตูดมันก็เหมือน848 DUCATi 848 1098 นะฮะ โดยรวมมันก็โอเค ได้มาก็สภาพ รถบ้านใช้นะครับผม นี่ก็มี โช้คที่อยากเปลี่ยน นะ เปลี่ยนโช้คทำสีใหม่ นะครับ สีก็มีร่องรอยตามการใช้งานของมัน เก็บสีหุ้มอันนี้นะครับผม ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นโปรอาร์ม เลยจริงๆโปรอาร์มไม่มีขาจับอันนี้เดิมๆเลยนะไม่ได้ถอดออก พวก PCX มันจะมีเหล็กจับอีกทีหนึ่งอันนี้สภาพท่อ ป้ายมันจูเด็กทุเรศมาก <laughs> สนิมกินคอท่ออะไรหมดแล้วนะครับ ก็ ใช้งานไม่ค่อยโอเค โอเคครับผม เป็นอินเตอร์เจ็ต โช้คเดิมเนี่ยมันจะเป็น แกสซี่ รถ โช้คแกสซี่ อันนี้ผมถ่ายแบบ real เลย <laughs> ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับ นี่โช้คเดิมจะเป็นแกสซี่แต่มันรั่วมันซึม เจ้าของก่อนหน้าผมเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็น YSS น่าจะก๊อป <laughs> เดี๋ยวผมจัด แต่งใหม่หมดเลย นี่โปรอาร์มแล้วเป็นดิสเบรกหลังด้วยที่ผมชอบ นี่สวยไหม ใส่ Brembo นะ <laughs> เดี๋ยวเก็บงานเก็บสีหมดนะครับทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาร่วมแต่งไปด้วยกันเนาะคันนี้ ส่วนเลื่อนไม้ดู เป็นดิจิตอลนะครับ พอตัวอยู่ความแรง ยังไม่ไปไหนเลยนะแต่ขึ้นมานี่แล้ว <laughs> สุดยอดรถจริงๆเก็บนี้ก็กระจกมีตอนแรกมีมาให้แต่ มันไม่สวย ไฟหน้าเหมือน Ducati ผมเปิดให้ดู เนี่ยครับเลื่อนปึ๊ด นี่ไฟเหมือน Ducati เป็น LED นะครับเป็น LED ทั้งหมดเลย สวยไหมนี่ เป็นอินเตอร์เจ็ต รุ่น Formula ทรงเหมือน Ducati นี่ ท่อไม่สวยอะผมว่า ท่อมันไม่สวย ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกัน U-box ของเขานะครับ เปิดอย่างนี้ นี่ U-box ใหญ่มากนะผมว่า ใส่หมวกได้เลยแหละใส่หมวกได้ใบหนึ่งลูกหนึ่งเลย อันนี้ก็เปิดดูคาบู อะไรต่างๆแต่ ของเดิมผมว่าไม่น่าใช่อย่างนี้ อันนี้ มันหักมันแตก ไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเก็บใหม่หมด ทำทรงทำสีเก็บทุกอย่างนะครับผม อย่างแรกเนี่ยที่ผมยังไม่ถูกใจเลยก็คือท่อนะ มีรถอันดับแรกนั้นต้องท่อแล้วล่ะ ที่ต้องเปลี่ยนนะความเดิม เดี๋ยวเรา มาดูท่อกันครับ นี่ไงท่อ สั่งมาสดๆร้อนๆเลยนะเคอรี่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้กำลังอุ่นๆอยู่เลย ราคาท่อก็ นะแล้วแต่เพจไม่เหมือนกัน นี่เป็นไงครับท่อขาวไหมไม่ใช่ <laughs> โอเคครับนี่เรามาดูท่อ นี่ เปิดให้ดู นี่เป็นไง สักครู่นะครับ นี่ท่อก็ทรงเหมือน R1 ท่อทรง R1 แหละ ทรง R1M ข้างในโล่งๆนะฮะ นี่มีอะแดปเตอร์ แปลงมาให้ ใส่มาแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไร ของมัน ขายึดท่อ สปริงดึงท่อ น็อตยึดท่อ โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ ว่า ใส่แล้วจะเป็นยังไงใน เดี๋ยวถือไปเทียบมัน อินเตอร์เจ็ตผมว่าเข้าอยู่นะ ชอบทรงนี้ไม่รู้ทำไม นี่เอ้ยเท่ว่ะ สวยสวยสวย นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะตอนใส่ เท่มากเท่มาก เดี๋ยวเรามาดูกันตอนใส่อีกทีนึงเดี๋ยว เราไปเจอกันที่ ร้านท่อเลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็ เป็น EP ต่อไปแล้วกันเพราะว่าผม ไม่ได้ตัดต่อโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ยัง low เทคโนโลยีอยู่ <laughs> ก็ไม่ได้อยู่บ้านเราอยู่ต่างจังหวัดนะไม่มี Wi-Fi ไม่มีคอมพิวเตอร์เหมือนอยู่ที่บ้านไม่ได้ย้ายมา สร้างใหม่เองทั้งหมด นะครับผมเดี๋ยว ถ้าไง เจอ EP หน้าเดี๋ยวลงต่อๆกันเลย นะครับฝากติดตามเพจ triple 8 รับแปลงแฟริ่งด้วยแล้วเรามาแต่งคันนี้ให้หล่อกัน ขอบคุณครับ